ในคลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากเยอะ แต่วันนี้ถึงจะมีใครมาขอเป็นแฟนเราได้หรือเปล่า ช่วงนี้เสียดายแล้ว ถึงก็แฟนคนนั้นโดนเลิกกับผม แต่ยังไงช่วยบอกคอมเมนต์หน่อยได้หรือเปล่า เพราะว่าผมสัญญานะ เพราะว่าผมจะเลิกทำตัวเป็นคนเจ้าชู้กับผมอ่ะ เพราะว่าผมอ่ะไม่มีใครเป็นแฟนผมเลยนะครับ ไม่นั้นถ้าเป็นผมอ่ะจะเศร้าแบบนั้นไปตลอด ถึงจะมีใครมาขอเป็นแฟนเราจะได้หรือเปล่าครับ แต่ยังไงช่วยบอกด้วยนะว่าผมอ่ะถึงจะมีใครมาขอเป็นแฟนเราจะได้หรือเปล่า ช่วยบอกด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ติดตามเนี่ยจะมาขอเป็นแฟนเราได้หรือเปล่า ถ้ามีนะช่วยบอกด้วยนะ เพราะว่าผมไม่มีใครเป็นแฟนเรา แต่ผมว่าถ้าพรุ่งนี้อ่ะผมจะเลิกทำตัวคนเจ้าชู้ก็ได้นะ